แผ่นดินถิ่นใต้ สุขใจยามมา ปรังงามเลิศล้ำ ทะเลสีคราม ผู้คนอ่อนน้อม ยิ้มแย้มชื่นบาน ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีทุกวันคืน เสน่ห์เมืองตรัง ช่างน่าประทับใจ เรารักเมืองตรัง ถิ่นงามบ้านเรา ธรรมชาติสดใส ชื่นช่ำหัวใจ อาหารรสเลิศอร่อยถูกปากเมืองตรังที่รักผูกพันไม่จาก จะอยู่คู่ตรังตลอดไป น้ำตกลำธาร ช่างสวยจับตา ก็แก่งงามตามพา พบสุขสันต์ วิถีชีวิตเรียบง่ายเป็นน่าค้นหา ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีให้โลกรู้ ตำนานเรื่องราว ประเพณีเลื่องลือ เรารักเมืองตรัง ถิ่นงามบ้านเรา ธรรมชาติสดใส ชื่นช่ำหัวใจ อาหารรสเลิศอร่อยถูกปากเมืองตรังที่รักผูกพันไม่จากจะอยู่คู่ตรังตลอดไป
ภาษานะ ได้ใช่ปะ
เอาแบบเต็มเสียงนะเอาแบบเต็มเสียงเลย
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสู้รักกว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตายจงจำไว้
ไว้
ว่ารักใคร
ว่ารักใคร
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และก็จงจำไว้
จงจำไว้
ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง ถ้า รักเอายังไม่ถึงเหรอ
คือ รัก
รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชอบเรามงก็คงไม่เข้าใจ
ช้ำช้ำลง
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย จมน้ำตายใจสลายต้องตายในทะเล
ทำไมไม่เลื่อนดู
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน แม่บังอ่อนจะทำร้ายจนต้องตรม ดวงใจของฉันช่างแสนรักทมด้วยพิษร้ายที่
ที่ทำลายจากปาก
เธอ
ปากบอกว่า
รัก
รั
ใจบอกว่าแค่
ก
สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันเกยตื้นตายแต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า รักก็คือรักหลงก็คือหลง
ทำไมไม่เลื่อน
ถามชาวประมง
ก็คง
ไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย เป็นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรัก
ก็คือรัก
หลงก็คือหลง
ก็คือหลง
ถามชาวประมง
ก็คงไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย แค่น้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
เพราะฉันนั้นเป็น
เป็นวานที่เกย แค่น้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เธอ
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ให้สุขสันต์ในวันนี
ในวันนี้้
ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป
และซื้อไป
ขอพระเจ้าอวยพ
ขอพระเจ้าอวยพระพร
ร ให้สุขสันต์ในวันนี้ ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป
อาเมน
เอเมน หอมแก้มพี่กรณ์ด้วย
นั่นมันงานแต่งแล้ว
เป่าเป่าเป่า อ๋อนั่น เป่าไม่ได้
เออ มาผิดงาน เย้ เอาอาจารย์ดีดีแล้วอาจารย์ดีดีอธิษฐานเร็ว
Jesse, come pray for her.
Okay.
เอานุ่นเปิดเพลงอะไรล่ะนุ่น
Heavenly Father, Lord.
ข้าแต่พระเจ้า
Lord, we thank you for life.
พระเจ้าเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิต
And we've all come together to celebrate
และเรามาที่นี่รวมกันเพื่อที่จะเฉลิมฉลอง ชีวิต
our dear sister's life.
พี่สาวที่รักของเรา
Lord, we pray and bless everybody here.
พระเจ้าเราอธิษฐานและอวยพระพรทุกคนที่มารวมกันที่นี่
And especially the birthday girl.
โดยเฉพาะคนที่เป็นวันคล้ายวันเกิดพี่โซ่
Lord, thank you that we can have fellowship.
พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับการที่เราได้มาร่วมสัมมร่วมกัน
Share in our joy.
และมาแบ่งปันความสุขให้แก่กันและกัน
And most of all, share with our life.
และที่สำคัญที่สุดคือเราแบ่งปันชีวิตของกันและกัน
And we pray for many more years.
และเราอธิษฐานอวยพระพรขอให้มีชีวิตมากมายเพิ่มขึ้น
To give glory to Jesus.
และให้ชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า
And in your name we pray.
และเราอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์
Amen.
ตำนานเรื่องราว ประเพณีเลื่องลือ เรารักเมืองตรัง ถิ่นงามบ้านเรา ธรรมชาติสดใส ชื่นช่ำหัวใจ อาหารรสเลิศใจถูกปากเมืองตรังที่รักผูกพันไม่จากจะอยู่คู่ตรังตลอดไป ไม่ว่าอยู่ไหน ใจยังคงคิดถึง รอยยิ้มเสียงหัวเราะยังก้องกังวาน เมืองตรังคือบ้าน คือความผูกพัน ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี ตลอดกาล เรารักเมืองตรัง ถิ่นงามบ้านเรา ธรรมชาติสดใส ชื่นช่ำหัวใจ อาหารรสเลิศอร่อยถูกปากเมืองตรังที่รักผูกพันไม่จาก จะอยู่คู่ตรังตลอดไป